สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ และขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับการสนับสนุนช่องของ JK โน นะคะ ไม่ว่าจะมาจากทางด้านติดต่อการลงโฆษณา การเข้ามาชม หรือว่าจะเป็นท่านที่ กดปุ่ม Super Thanks มาให้ก็ตามนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ JK โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินค่ะ หลังนี้นะคะอยู่บนพื้นที่กว้างมากค่ะทุกท่าน 4 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวาเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่หนองฆ้อบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ มีบ้านหลังใหญ่ๆนะคะสำหรับการอยู่อาศัยแบบสภาพพร้อมอยู่เลยด้วยนะคะ 1 หลังค่ะ มีไฟฟ้ามีประปานะคะ แบบพร้อมอยู่ ด้านหน้านี่ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ บนพื้นที่ก็มีสระน้ำด้วยค่ะ 1 ลูก ดินดีน้ำดีค่ะ ที่ดินปรับเกลี่ยสวยนะคะ เหมาะสำหรับการปลูกสวนทุเรียนเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน เป็นที่นิยมนะคะ ในละแวกของจังหวัดระยองนะคะ สวนทุเรียน บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ห่างจากถนนสายหนองฆ้อท่าเสา 500 เมตรค่ะ ราคาเหมาแปลงทั้งบ้านและที่ดินนะคะ บ้านหนึ่งหลังที่ดิน 4 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวา เหมาแปลงในราคา 5 ล้านบาทค่ะ ตัวบ้านนะคะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ พร้อมอยู่อาศัยค่ะ พื้นที่กว้างขวางมีสระน้ำสำหรับใช้ประโยชน์ได้เลยด้วยนะคะ ปรับที่ไว้เรียบร้อยด้วย สนใจแปลงนี้นะคะ โทรเลยค่ะ เบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ติดต่อคุยรายละเอียดและนัดชมแปลงจริง ติดต่อคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ แอดมินแนะนำเท่านั้นนะคะ สนใจยังไงเบอร์โทรใต้คลิปใส่ไว้พร้อมกับรายละเอียดเข้าไปรับชมเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะสำหรับในวันนี้ JK นกขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ